ตราบใดที่ยังมีแรงจะแปลงไรนาเป็นผลิตผล พอเพียงให้เลี้ยงตัวตนเป็นพลเมืองพออยู่พอกิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันวิไลลักษณ์นาครุ่งเรืองค่ะ
ผมอนันต์ ภู่สิทธิกุลครับ
ในรายการทางสายใหม่ รายการร่วมกันคิดพิชิตเป้าหมายร่วมกัน ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีโทรทัศน์ มิราเคิล Channel ค่ะสำหรับวันนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องสถาบันภาคเกษตรไทย ซึ่งเราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์มนตรีคงตระกูลเทียน คณบดีคณะนวัตกรรมการจัดการเกษตร สถาบันจัดการปัญญาภิวัฒน์สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งนะคะ รองศาสตราจารย์ชูเกียรติลักษณ์ ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมและฝึกอบรมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กรรมการมูลนิธิคลังสมองสหกรณ์ไทย สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
เรียนท่านผู้ชมครับ วันนี้เป็นโอกาสดีของรายการทางสายใหม่ที่ ได้รับเกียรติจากวิทยากรทั้งสองท่าน ถือว่าเป็น ผู้นำสถาบันการศึกษาภาคเกษตรไทย นอกระบบก็ว่าได้ ที่เรียนท่านผู้ชมว่านอกระบบ เพราะว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยพอเราพูดถึงสถาบันภาคเกษตรไทยคงหนีไม่พ้นในส่วนที่เกี่ยวกับ วิทยาลัยเกษตรกรรม หรือก้าวไปสู่มหาวิทยาลัยคณะต่างๆ ที่เกี่ยวเนื่องกับภาคการเกษตร แต่วันนี้เป็นโอกาสดีครับ ในภาวะการเปลี่ยนแปลงภาคเกษตร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสังคม แล้วก็วิธีการจัดการเพื่อก้าวสู่โลก digital economy ก็ตามเนี่ย ผมคงไม่รบกวนเวลาท่านผู้ชมนะครับ ขออนุญาตเรียนถามท่านอาจารย์มนตรีเลยครับว่าที่มาที่ไปของสถาบันจัดการปัญญาภิวัฒน์เนี่ยอยากให้อาจารย์ช่วย เรียนท่านผู้ชมนิดหนึ่งครับ
ครับผม จากที่ผมได้ทำงานนะครับในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อยู่ สี่ ปี หลังจากนั้นก็ไปร่วมงานกับเครือเจริญโภคภัณฑ์ สามสิบห้า ปี
ครับ
นะในคราบของความรู้ความคิดที่ดำเนินการมา เรามีความรู้สึกว่า การเกษตรของเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องปรับให้เข้ากับสถานการณ์ของโลกนะที่เปลี่ยนแปลงไป
ครับ
เราจะพบนะครับว่าวันนี้อาจารย์ว่า เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆนะที่มีมาในโลกใบนี้ เช่น เราใช้จักรกลการเกษตร
ครับ
เราใช้ precision agriculture
ครับ
เรื่องของเกษตรแม่นยำสูง
ครับ
เรามีเรื่องโรบอทเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีกับนวัตกรรมที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับ
อ๋อครับ ครับ ครับ
อีกเรื่องหนึ่งครับ เราจะพบว่าในโลกใบนี้เนี่ยวันนี้เรามีคนอยู่ เจ็ดพันสองร้อย ล้าน
ครับ
เราเป็นประเทศหนึ่งที่เราสามารถส่งออกสินค้าไปเลี้ยงชาวโลก
ครับ
แต่ในวันข้างหน้าครับ ปี สองพัน สามสิบ ผู้รู้ก็บอกว่าเราจะมี ประชากรถึง เก้าพัน ล้าน เราก็ต้องมาคิดว่าแล้วเราจะปรับตัวนะครับให้เกิดการผลิตอาหาร เกิดการผลิตเพื่ออุตสาหกรรม
ครับ
เกิดการผลิตเพื่อที่จะใช้เป็นพลังงานอย่างไรถึงจะเหมาะสม นอกเหนือจากสองเรื่องนี้แล้วว่าเทคโนโลยีก็เปลี่ยนแปลงไปนะความต้องการก็เปลี่ยนแปลง เรายังมีเรื่องของเอ่อสภาพภูมิอากาศที่ เราเรียกว่า climate change เนี่ยมีอยู่ตลอดเวลา เหมือนที่ผ่านมาเราก็พบว่าเมืองไทยเราเปิดเอลนีโนแล้วก็ทำให้ความแห้งแล้งมาเยือนจนกว่าจะได้ทำการเกษตร ก็เกือบจะเข้าถึงสิงหาคมเพราะฉะนั้น
แสดงว่าอาจารย์มองว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจริง
ครับ
ทั้งเศรษฐกิจทั้งสภาพแวดล้อมทั้งวิธีการจัดการ
ถูกครับ
แล้วกลับมาที่สถาบันปัญญาภิวัฒน์เนี่ยอาจารย์ตอนเราออกแบบ สถาบันปัญญาภิวัฒน์ ในสายตาของภาคธุรกิจนะครับเอกชนออกแบบ ให้ครบวงจรเท่าที่ทราบคือเรียนในชั้นเรียนไปฝึกปฏิบัติรู้ปัญหาจริงออกไปทำงานได้จริงเนี่ย
อืม อืม
อาจารย์ให้ความกระจ่างนิดนะครับ
จาก สามสิบห้า ปีที่ทำงานในเครือ ก็พบว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเป็นส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือเรามองว่าบัณฑิตที่จบมาในแต่ละสถาบันเนี่ย เรามีความรู้ในเชิงของวิชาการเนี่ยมากพอสมควรนะครับ ที่เรียกว่าดีทีเดียวแหละ แต่สิ่งที่เรายังขาดเนี่ยก็คือการเชื่อมโยงในเรื่องของการบริหารจัดการเป็นเรื่องที่หนึ่งนะ
ครับ
เรื่องที่สองก็คือว่า ความที่เราจะเข้าใจในเรื่องความต้องการตลาด กับการที่เราจะดำเนินการผลิตเนี่ยมันมักจะไม่สมดุลกัน
ครับ
ทำให้เรามีปัญหาเรื่องผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตออกมาแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะขายเข้าสู่ตลาดได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าบัณฑิตรุ่นใหม่ควรจะต้องมีความเข้าใจ supply chain นะครับตั้งแต่ ปลายน้ำว่าปลายน้ำต้องการอะไร กลางน้ำจะทำอย่างไร ต้นน้ำควรจะไปที่ไหน แล้วก็ทำให้มันสอดคล้องเชื่อมโยงกัน
เป็นเป็นการเรียนภาคบังคับอาจารย์ระดับปริญญาตรีหรือหรือไงครับ
นะ ครับเป็นการเรียนในระดับปริญญาตรีนะครับ
กระแสสนใจเริ่มมากขึ้น
ใช่ครับ ก็คือจบแล้วได้วิทยาศาสตร์บัณฑิตนะ
อ๋อครับ
โดยการรับรองของกระทรวงศึกษาธิการ
ครับ
นะครับ แต่ว่ารูปแบบที่เรียนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตรงที่ว่าเราเนี่ยให้นักศึกษาเรียนถึงสี่เทอมนะในหนึ่งปี
ครับอ๋อครับ
เอ่อเทอมละสามเดือน
เปลี่ยนเปลี่ยนเวลาการเรียน
ใช่ครับหนึ่งเปลี่ยนเวลาการเรียน
ครับ
สอง เราต้องการให้นักศึกษาเนี่ยมีเวลาที่เมื่อเรียนทางภาควิชาการในห้องเรียนแล้ว เขาจะมีภาคที่จะต้องฝึกปฏิบัติงาน แล้วเราก็ให้เขาฝึกปฏิบัติงานตั้งแต่ปีหนึ่ง ปีหนึ่งเนี่ยจะต้องไปเรียนรู้เลยว่าสังคมจริงนะเหตุการณ์เกิดจริงเนี่ยเกิดอย่างไร
เรียนรู้ปัญหามาก่อน
ถูกต้องครับ
ครับ
ทีนี้พอเขาเรียนรู้เนี่ยเขาก็จะเข้าใจเลยว่าที่เรียนมาสามเทอมเนี่ยแล้วก็มาฝึก เอ๊ะอะไรที่เขาได้อะไรที่ยังขาดตกบกพร่องเพราะฉะนั้นในปีที่สองเนี่ยเขาเริ่มคิดละ ว่าไอ้ที่เราเรียนในห้องเนี่ยมันไม่เพียงพอหรอก เราได้ A ก็จริงแต่เป็น A ที่เราเรียนอยู่แค่ช่วงเวลาระยะสั้นๆแต่การทำงานเนี่ยเราทำงานทั้งชีวิต
ครับ
นั้นพอเขาไปเจอรุ่นพี่ที่ทำงานอยู่ในองค์กรจริงๆเขาจะพบเลยว่าโอ้รุ่นพี่มีความรู้เยอะกว่าเขาเยอะอันนี้เขาก็เริ่มคิดละว่าอย่างนี้เขาต้องกลับไปขวนขวายในเรื่องวิชาการให้มากพอ
ครับ
แล้วก็เอามาฝึกปฏิบัติ
ครับ
ให้เกิดความรู้จริงครับ
คงกลับมาที่อาจารย์ชูเกียรตินี้นะครับในฐานะที่ท่านมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมและฝึกอบรมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ สังคมภาคเกษตรวันนี้เนี่ยเขาเริ่มเบื่อหน่ายกับการที่ภาครัฐเรียกไปอบรม รูปแบบใหม่ๆวิธีคิดใหม่ๆโอกาสที่เข้าถึงสำนักส่งเสริมและฝึกอบรมเนี่ยอาจารย์วางแผนไว้ยังไงอาจารย์
ก็ในในส่วนนี้ผมมองว่าในวันนี้เนี่ยนะครับที่เราพูดถึงการเป็น สังคม ยุคดิจิทัล
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าถึงสำนักส่งเสริมและฝึกอบรมในอนาคตข้างหน้านั้นก็คงจะต้องผ่านตัวสมาร์ทโฟน
ครับ
นะครับสามารถที่จะตัวสมาร์ทโฟนหรือตัวโน้ตบุ๊กก็ตามแต่นะครับที่สามารถจะ
ครับ
access เข้ามาเข้าถึงแหล่งของข้อมูลที่นี่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นที่นี่ก็ได้วางโครงการในการที่จะทำในในรูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Facebook ไม่ว่าจะเป็นในรูปของเว็บไซต์หรือในรูปของ YouTube ก็ตามแต่เพื่อที่จะให้ตัวเกษตรกรเองเนี่ยนะครับสามารถที่จะ มาเข้าถึงองค์ความรู้นั้นโดยที่เขาเองเนี่ยยังอยู่ในพื้นที่ ก็สามารถจะปฏิบัติงานไปด้วยไม่จำเป็นที่ต้องเดินทางมาถึงที่นี่ได้
แสดงว่าอาจารย์จะเปลี่ยนรูปแบบการ service หรือว่าการบริการ ทางด้านวิชาการออกมาในมิติที่สังคมกำลังขานรับ
ถูกต้องครับเพราะว่าสังคมเปลี่ยนไปครับ
ครับ ครับ
วัฒนธรรมก็เปลี่ยนไปเทคโนโลยีเปลี่ยนไปและสิ่งเหล่านี้เราต้องพยายามดำเนินการให้ทัน เพียงแต่ว่าขณะนี้สังคมเองเนี่ยนะครับก็ต้องมองอยู่เหมือนกันว่าตัวเกษตรกรไทย จะ access ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเพื่อในเชิงวิชาการมากน้อยขนาดไหน เพราะเท่าที่เรามีประสบการณ์อยู่เนี่ยนะครับเกษตรกรหรือว่าคนไทยโดยส่วนมากยังยังบริโภคด้านสิ่งสาระบันเทิงมากกว่าทางด้านของวิชาการอันนี้เป็นจุด
ครับ เรียนท่านผู้ชมครับสถาบันภาคเกษตรไทยวันนี้เนี่ยเท่าที่ฟังจากวิทยากรทั้งสองท่านเราต้องยอมรับนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริง เช่นเดียวกันครับการเรียนรู้ในรูปแบบเดิมที่รู้เพียงบางส่วนและไม่ได้ฝึกปฏิบัติรวมไปถึงการรับรู้ปัญหาด้วยตัวเองเนี่ยคงจะนำไปสู่การเป็นนักจัดการที่ดีไม่ได้สุดท้ายรูปแบบการเรียนการสอนหรือการเข้าถึงองค์ความรู้ใหม่เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับความต้องการและต้องเป็นไปตามที่กระแสสังคมกำลังจะปรับเปลี่ยนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการประหยัดเวลาครับ
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นผ่านแฟนเพจรายการ ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ และในช่วงหน้าเราจะพบกับผู้บริหารมืออาชีพของภาคการเกษตรไทยเป็นอย่างไร ต้องติดตามกันนะคะ ตอนนี้ขอพักสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการทางสายใหม่กันต่อนะคะ ช่วงนี้ชื่อว่าช่วงทีเด็ด thepriority ค่ะ ซึ่งการสร้างผู้บริหารมืออาชีพของภาคการเกษตรนะคะ จะมีเทคนิคและก็วิธีการออกแบบอย่างไร คงต้องเรียนถามท่านอนันต์แล้วนะคะ
ครับท่านก็คงต้อง ผ่านไปที่พี่มนตรีนะท่านอาจารย์
ค่ะ
คือวันนี้เนี่ยเรากำลังให้ความสำคัญกับสถาบันเกษตรกรที่เรียกว่าสหกรณ์นะครับ
ครับ
เราพูดถึง ผู้จัดการสหกรณ์ที่ควรจะมีวิชาชีพเป็นของตัวเอง
อืม
แต่พอมาฟังท่านอาจารย์พูดว่า เนื้อหาสาระก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่แพ็กเกจที่เราจะออกแบบเนี่ย
อืม
ในฐานะที่ท่านอาจารย์คร่ำหวอดอยู่ในแวดวง ภาคเกษตรทั้งสถาบันการศึกษารวมไปถึงภาคธุรกิจเอกชนนะครับ และสิ่งที่อาจารย์ได้ผ่านมาในปัญญาภิวัฒน์คือสถาบันสร้าง การศึกษาในระบบนะครับพอมาเป็นบุคคลภายนอกเนี่ยอาจารย์ให้มุมมองหรือว่าออกแบบนิดหนึ่งนะครับว่าเราควรจะจะทำอย่างไรกับสิ่งเหล่านี้ครับ
วันนี้สถาบันเกษตรกรเรามีปัญหาอะไร เราพบว่าเกษตรกรเราจะเป็นปัญหาอยู่สี่เรื่อง
อืม
เรื่องที่หนึ่งเนี่ยว่าบริหารเงินทุนหาเงินทุนอย่างไร
ครับ
นะ ซึ่งส่วนใหญ่สหกรณ์ก็จะทำนะเรื่องการให้สินเชื่อ
ครับครับฮะฮะ
แต่ว่าอีกสามเรื่องเนี่ย ยังมีสหกรณ์อีกหลายแห่งที่ที่ยังไม่ได้ความสำคัญ
ครับ
ก็คือเรื่องที่สองเนี่ยต้องรู้เรื่องนวัตกรรมหรือเทคโนโลยี
เทคโนโลยีครับ
นะต้องหาเทคโนโลยีที่ใช่ให้กับเกษตรกรนะครับเรื่องที่สามครับสำคัญมากก็คือตลาด เมื่อผลิตแล้วเนี่ยต้องมีตลาดรองรับ สหกรณ์ผู้จัดการสหกรณ์ต้องเข้าใจว่าตลาดอยู่ที่ไหนนะเรื่องที่สี่ คือปัญหาเกษตรกรคือการบริหารจัดการโดยเฉพาะบริหารจัดการปัจจัยการผลิตบริหารจัดการฟาร์มทำอย่างไรถึงจะทำให้เกษตรกรนั้นสำเร็จในเรื่องของประสิทธิภาพและประสิทธิผล
อาจารย์มันมันเป็นอย่างนี้อาจารย์พอเราพูดเรื่องบริหารเทคโนโลยีอะ ภาคสหกรณ์ก็บอกเป็นเรื่องมหาวิทยาลัย
ค่ะ
อืม
รอให้เขามาบอก
อืม
พอบริหารตลาดก็บอกว่ารอนโยบายกระทรวงพาณิชย์
อืม
ของรัฐบาล
อืม
พอบริหารการจัดการก็บอกว่าไม่โทษนะครับขอใช้คำพูดว่าไม่ได้เกิดมาเป็นนักบริหารนะอาจารย์อาจารย์คิดยังไงอาจารย์เอาเรื่องที่หนึ่งที่อาจารย์ผ่านไปแล้ว
อืม ครับ ก็ ก็ ถ้าคนที่คิดอย่างนี้ก็แปลว่าไม่ควรเป็นผู้จัดการสหกรณ์เป็นเรื่องเดียวเลยครับเป็นเรื่องเดียวเลยมันกำปั้นทุบดินเลยเพราะว่าผู้จัดการสหกรณ์เนี่ยเขาจะต้องหนึ่ง
ไม่ ครับ
รู้เรื่องการบริหารองค์กรคือสหกรณ์อย่างที่
ครับ
ผมเรียนไปเมื่อกี้
สี่เรื่องครับ
ว่าต้องรู้จักคน
ครับ
รู้ว่าเกษตรกรเรามีปัญหาอะไรแล้วเราจะช่วยเขาอย่างไรนะครับนี่ก็คือเรื่องแรก
ครับ ครับ ครับ
นะบริหารองค์กรแล้วก็ต้องบริหารคนคนในในสหกรณ์ที่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ
รวมไปถึงสมาชิก
ใช่ครับรวมถึงสมาชิกนะ
ครับ ครับ
เรื่องที่สามครับต้องรู้ว่าวัตถุดิบคุณภาพคืออะไรต้องบริหารเพราะสิ่งที่เกษตรกรผลิตออกมาเนี่ยเราต้องมีคำว่าคุณภาพกำกับเสมอถ้ายังไม่ได้คุณภาพแปลว่าเราต้องมีปัญหาเรื่องตลาดละ
ไม่เอาปริมาณอย่างเดียวละ
ครับต้องคุณภาพมาก่อนนะฮะ
ต้องเป็นคุณภาพครับ ครับ
เรื่องที่สี่ครับต้องช่วยสมาชิกคิดว่านอกเหนือจากทำวัตถุดิบคุณภาพแล้วเราจะเพิ่มมูลค่าให้สมาชิกอย่างไรนี่คือเรื่องที่สี่
เรื่องมูลค่าเพิ่ม
ใช่ครับ
ครับ
เรื่องที่ห้าค่อยไปถึงเรื่องตลาด
ครับ
ถ้าสินค้าตัวนั้นเนี่ยที่สมาชิกผลิตไปเกี่ยวข้องกับตลาดโลกต้องรู้ว่าตลาดส่งออกคืออะไรถึงแม้เราจะส่งออกหรือไม่ส่งออกเราก็ต้องรู้เพื่อให้รู้ข้อมูลแล้วมาบอกเกษตรกรนะเพราะฉะนั้นตลาดส่งออกต้องรู้ตลาดภายในต้องรู้นะครับ
ครับ
นี่เป็นเรื่องที่ห้า
คงไม่ได้หมายถึงรู้แค่ขายที่ไหน
ครับ
ต้องรู้ทั้งวงจรราคาต้องข้อมูลครับ
ต้องรู้ข้อมูล ครับคือ information เนี่ยสำคัญมากเพื่อมันจะมาเอ๊ะมากระทบต่อสิ่งที่สหกรณ์กับสมาชิกเนี่ย
ครับ ครับ
จะได้รับ
ครับ
นะเรื่องที่หกครับต้องรู้ในเรื่องบัญชีการเงินไม่ได้ให้เป็นคนลงบัญชีแต่ต้องอ่าน cash flow ได้
ทำทุกเรื่องเลย แต่รายจ่ายเพิ่มขึ้น
นะ อ่า
คงไม่ไหว
รู้ cash flow รู้ต้นทุนรู้กำไรรู้งบดุล
ครับ
นะรู้กำไรขาดทุน
ครับ
นะต้องรู้อย่างนี้เพราะฉะนั้นนักบัญชีทำมาเนี่ยต้องเข้าใจเลยพอเห็นปุ๊บก็รู้ตัวเลข
อาจารย์อาจารย์สรุปได้ไหมว่าผู้จัดการสหกรณ์ไม่ใช่นักสังคมสงเคราะห์ ต้องมองผลตอบแทนเหมือนกัน
ครับ ถูกต้องครับ
เพราะเป็นเม็ดเงินของสมาชิก
ถูกครับคือสหกรณ์เราบอกแล้วเราเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไร
ครับ ครับ
เพราะเราเอากำไรทั้งหมดให้สมาชิก
อ๋อ ครับ
ไม่ได้แปลว่าเกษตรกรก็ไม่เอากำไรเกษตรกรต้องเอากำไรต้องอยู่ได้นะถึงจะเลี้ยงตัวได้
ครับครับ ครับ
นะเรื่องสุดท้ายครับเมื่อเราทำงานแล้วเนี่ยผู้จัดการสหกรณ์ต้องประชาสัมพันธ์ตัวเองได้ประชาสัมพันธ์สหกรณ์ได้ประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรที่อยู่ภายใต้อาณัติได้
แสดงว่าบุคลิกภาพก็ต้องมาเหมือนกัน
ถึงจะเกิดความสำเร็จ ครับต้องพร้อม
นะครับต้องพร้อมครับ
นะ ครับตัวอย่างทางด้านนี้ครับ
<chuckles> ขอบพระคุณ
ท่าน
ได้เลยครับ
ค่ะ <chuckles>
ได้เลยครับ
ท่าน ท่านผู้จัดการไม่กล้ามองอาจารย์
ค่ะ ไม่กล้ามองอาจารย์
ได้อยู่ข้อเดียวอีกหกข้อสอบไม่ได้ ท่านอาจารย์ชูเกียรติคิดยังไงครับ
นะครับ
ในฐานะที่เป็นสถาบันส่งเสริมและฝึกอบรม เราอาจจะชินกับการสร้างความรู้ให้เกษตรกรรายครอบครัว แต่สถาบันสหกรณ์ซึ่งเคยดูแลโดยภาครัฐ ขออนุญาตเอ่ยก็คืออย่างกรมเสริมสหกรณ์ก็จะรู้หลักสหกรณ์ กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ก็รู้หลักทางการเงิน แต่พอจะรู้เจ็ดเรื่องเนี่ยอาจารย์ โอกาสที่ภาคสหกรณ์จะพึ่งพาสำนักส่งเสริมและฝึกอบรมในอนาคตเนี่ยพอมีหวังไหมครับอาจารย์
คือผมเห็นด้วยนะครับกับที่ท่านอาจารย์มนตรีได้พูดเรื่องว่าตัวองค์ความรู้ของตัวผู้จัดการสหกรณ์
อืม
ครับ
แต่ก็มองต่อไปอีกว่าสมาชิกของสหกรณ์หรือประธานหรือกรรมการบริหารของสหกรณ์นั้นจำเป็นต้องมีความรู้ในเรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ลึกซึ้งเท่ากับผู้จัดการ
อืม อืม
แต่ก็ต้องรู้ในภาพกว้างๆที่สามารถที่จะ มองการขับเคลื่อนองค์กรของสหกรณ์ไปได้ และผมก็คิดว่าตัวสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือตัวสมาชิก
ครับ
เพราะว่าถ้าสมาชิกปราศจากความรู้รับผิดชอบในเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ขับเคลื่อนไปได้ยาก เราจะเห็นว่าสหกรณ์ที่ประสบความสำเร็จในบ้านเราเนี่ยเช่นสหกรณ์ออมทรัพย์
อืม
เนื่องจากว่าสมาชิกส่วนใหญ่มีองค์ความรู้
อืม
แล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบ ผู้บริหารได้
ครับ
ตรวจสอบผู้จัดการได้ ก็สามารถจะประสบความสำเร็จ แต่ในสหกรณ์การเกษตรเองเนี่ยนะครับ เกษตรกรเองนั้นก็จำเป็นเหมือนกันที่ต้องมีความรู้ในเรื่องต่างๆเหล่านี้เพื่อเพื่อช่วยในการตรวจสอบ ซึ่งตรงนี้สำนักส่งเสริมและฝึกอบรมเรายินดีนะครับจากที่ได้กล่าวแล้วสักครู่ว่าเราสามารถที่จะมาหาข้อมูลต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ในการบริหารการจัดการองค์กรนะครับหรือในเรื่องของการมองเรื่องของตลาดมองเรื่องอื่นๆเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของนวัตกรรมต่างๆนะครับที่ที่ท่านอาจารย์ได้พูดถึง
อืม
ผมคิดว่านี่เป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับที่สมาชิกสหกรณ์ทุกคนเนี่ยสามารถจะเข้าถึงสำนักส่งเสริมและฝึกอบรมแล้วก็สามารถจะเอาองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยนะครับไปช่วยกันในการบริหาร
ครับ
นะครับ
ความความจำเป็นในสาระสำคัญเนี่ยท่านอาจารย์ทั้งสองท่านได้กรุณานำเรียนท่านผู้ชมไปแล้วนะครับแต่ในเชิงปริมาณวันนี้นี่เรามีสหกรณ์การเกษตรอยู่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย แห่งกัน
ครับ
ถ้าเรามีแห่งละผู้จัดการละคนก็ สามพันเจ็ดร้อย
ครับ
บุคลากรที่อยู่ในฝ่ายจัดการตกประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า คนต่อแห่ง
ครับ
ตกประมาณ ห้าหมื่น คนอาจารย์เป็นปริมาณบุคคลเหล่านี้ที่จะต้องเปลี่ยนในการรับรู้เรื่องใหม่ๆเนี่ยคงจำเป็นต้อง ต้องใช้เวลาเหมือนกันแล้วก็ขณะเดียวกันก็มีความจำเป็นเร่งด่วน ที่ต้องแข่งกับเวลาท่านมนตรีมีข้อคิดเห็นอะไรเรียนท่านผู้ชมไหมครับเรื่องนี้ครับ
ครับนอกเหนือจากที่มีความรู้เจ็ดอย่างนะครับนั่นก็เป็นเรื่องของเอ่อการที่เป็นผู้จัดการคนเก่งเนาะ
ครับ
ความจริงเหนือจากเรื่องนี้เขาจะต้องเป็นคนดี คือผู้จัดการสหกรณ์จะต้องเป็นคนดีเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตเป็นคนที่รักสหกรณ์รักการเกษตรแล้วยินดีที่จะทุ่มเทนะครับเพื่อทำให้งานที่เขา ดำเนินการเนี่ยสำเร็จนะครับ วิธีการหนึ่งครับที่เชื่อมั่นว่าจะพัฒนา ผู้จัดการสหกรณ์เหล่านี้ได้นะครับถ้าถ้าเผื่อมีอยู่แล้ว
ครับ
เราไม่สามารถจะเปลี่ยนได้ก็ต้องมาให้เพิ่มพูนความรู้นะครับซึ่งในเรื่องของการเพิ่มพูนความรู้เนี่ยไม่ว่าจะทางอาจารย์ชูเกียรติเองหรือทางสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ก็เชื่อมั่นว่าเราสามารถที่ให้ความรู้กับท่านเหล่านี้เพิ่มเติมได้รวมทั้งการที่ให้ไปดูของจริงได้ไปสัมผัสของจริงลองทำในเรื่องที่ คนที่ทำสำเร็จแล้วเขาทำให้ดูนะครับอย่างนี้ก็จะทำให้เพิ่มพูนความรู้ให้กับ ผู้จัดการสหกรณ์
วันนี้ทางรายการต้องกราบขอบคุณทางวิทยากรทั้งสองท่านได้กรุณานำเรียนถึงความเป็นไปได้ของสถาบันภาคเกษตรกรโดยเฉพาะสถาบันที่ให้ความรู้กับผู้บริหารจัดการองค์กรภาคประชาชนก็คือภาคสหกรณ์ สิ่งสำคัญที่สุดเลยครับก็คือรูปแบบการพัฒนาจะต้องเปลี่ยนแปลงไปประเด็นที่สองความรู้จะต้องมีความหลากหลายมากขึ้นและแต่ละความรู้ก็ต้องมีเป้าหมายชัดเจนว่าเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอะไรสุดท้ายครับโอกาสของภาคสหกรณ์ยังมีอยู่ครับและเชื่อว่าภาครัฐคงจะมีนโยบายเพื่อจะผลักดันให้ภาคสหกรณ์เป็นกลไกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชนบทที่เป็นรูปธรรมครับ
วันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์มนตรีคงตระกูลเทียนและท่านรองศาสตราจารย์ชูเกียรติลักซ้อนเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติกับทางรายการนะคะขอขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ ยินดีครับ
และขอกราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการนะคะข้าวอ่อนหวานน้ำตาลน้อยดีต่อสุขภาพจากสหกรณ์การเกษตรผักไห่จำกัด เค ยู Beef เนื้อโคขุนเนื้อโคไทยคุณภาพสูงจากสหกรณ์โคเนื้อมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจำกัดเสริมสร้างธุรกิจเติมเต็มบำนาญชีวิตเกษตรกรไทยจากบริษัทสหประกันชีวิตมหาชนจำกัดนวัตกรรมเครื่องจักรกลการเกษตรบริษัท ไอ อี เครื่องจักรกลการเกษตรจำกัดค่ะ คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการทางสายใหม่รายการร่วมกันคิดพิชิตเป้าหมายร่วมกันออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีโทรทัศน์มิราเคิลชาแนลค่ะและสามารถรับชมรายการย้อนหลังผ่านแฟนเพจตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะวันนี้เราทั้งสี่คนต้องกราบอำลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สหกรณ์เป็นการรวมหมู่ผู้เศรษฐกิจพึ่งพาตนเองสหกรณ์รวมกันเป็นเมืองเมืองสหกรณ์เกษตรเพียงพอ สอดประสานเข้าในส่วนกลางสร้างความเป็นธรรมผู้ผลิตบริโภค